เข้าวัดเข้าวา เพื่อดูสถานที่สำคัญสำคัญของวัด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพระพุทธศาสนานะครับ ก็วันนี้ก็พามาชมวัด อีกวัดหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญ ประจำหมู่บ้านของอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ก็เริ่มดอกเดินทางจากบ้านแล้วก็ จะเข้าสู่วัด เข้าสู่วัดบ้านนิคมดงบัง บ้านดงบังหรือว่าบ้านนิคมดงบังนะครับเขาจะเรียกสั้นๆว่าบ้านนิคมนะครับ ตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเราก็เริ่มเข้าสู่บริเวณวัดแล้วนะครับ มาด้วยมอเตอร์ไซค์สีแดงแรงฤทธิ์ของพ่อจ่านะครับ ก็มาจอดตรงร่มนะครับที่ ข้างพระอุโบสถนะครับเราก็ต้องย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะมาดูซุ้มประตูหรือชาวบ้านเรียกว่าประตูโขงนะครับคนอีสานเรียกว่าประตูโขงครับประตูโขง เอ่อก็ให้ดูบริเวณรอบๆเป็นวัด ขนาดเล็กนะครับเป็นวัดขนาดเล็กตั้งอยู่ ริมถนนนะครับตั้งอยู่ริมถนนถ้าใครเดินทางจากโพนพิสัยไป รัตนวาปีปากคาดและก็จังหวัดบึงกาฬนะครับก็จะ เห็นวัดนี้นะครับซึ่งสถานที่นั้นอยู่ติดกันกับโรงเรียนบ้านนิคมดงบังนะครับชื่อว่า วัด บ้านนิคมดงบังนะครับที่ ด้านบนของซุ้มประตูด้านบนนะครับ เราก็จะได้เข้าสู่นะครับได้เข้าสู่บริเวณวัดได้เข้าสู่บริเวณวัดอีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับต้องพูดซ้ำๆหลายครั้งนะครับในการพูดการบรรยายเป็นนี้เป็นลักษณะของกับผมเองนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับดูภาพประกอบไปด้วยนะครับแล้วก็ฟังการบรรยายไปด้วย บางครั้งก็จะมีภาษาอีสานแทรกเข้ามาด้วยนะครับ เราก็มาเริ่มต้นที่พระอุโบสถ นะครับพระอุโบสถวัดบ้านนิคมดงบังนะครับซึ่ง ก็เรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางของวัดก็ได้นะครับวัดต่างๆในทางพระพุทธศาสนานั้นจะมีพระอุโบสถเป็นจุดเด่นนะครับเป็นจุดเด่นซึ่งจะมีองค์พระประธานอยู่ทางด้านในและก็ใช้เป็นสถานที่ในการปฏิบัติศาสนกิจของพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ ตามธรรมเนียมแล้วพระอุโบสถนี้จะไม่ให้สุภาพสตรีเข้าไปด้านในนะครับนอกจาก ท่านสุภาพบุรุษหรือว่าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนั้น เข้าได้แต่เฉพาะด้านนอกนะครับเข้าไปผ่านประตูผ่านประตูโบสถ์หรือว่าประตูพระอุโบสถนะไม่ได้นะครับถือว่าเป็นกฎเป็นข้อห้าม เหตุผลนั้นก็ไม่ทราบได้นะครับ ด้านริมบันไดขึ้นทั้งสองข้างก็จะเป็นรูปพญานาคมีเจ็ดเศียรนะครับ อันนี้ผิดถูกก็ต้องโทษพ่อจ่าเองนะครับ เพราะว่าไปถ่ายคลิปก็ไม่ได้สังเกตนะครับ มีอยู่ด้านสองข้างนะครับ แต่บริเวณรอบๆพระอุโบสถนั้นไม่มีกำแพงแก้วนะครับ แต่จะมีแต่ ซุ้มนะครับ ซุ้ม เขาเรียกว่าซุ้มอะไรล่ะ อืมเอาถ้าจะเป็นลูกนิมิตนั้นจะต้องฝังอยู่ทางด้านในของพระอุโบสถนะครับ เป็นซุ้ม เสมานะครับ เป็นซุ้มเสมานะครับ อยู่รอบๆ แล้วก็จะมีขอนไม้อยู่ อันนี้ก็ท่านก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ การก่อสร้างนั้นก็คือก่อสร้าง อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าจากประตูเข้ามาแล้วเขาถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ ให้ได้เห็นรอบๆ แล้วก็มาจบอยู่ตรงพระอุโบสถ นี้คือศาลาการประเรียนที่กำลังก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่ง ศาลาการประเรียนหลังเดิมนั้นเป็นอาคารไม้ยกสูงประมาณเกือบหนึ่งเมตรนะครับ ผมยังมีโอกาสได้เห็นอยู่นะครับ เพราะผ่านไปผ่านมา ทีนี้ก็อาจจะเกิดจากว่า มันมีการผุพังนะครับ หลังคาก็เป็นสังกะสีเป็นส่วนมากจะเป็นไม้ผุพัง อาจจะเกิดจาก การทำลายของปลวกนะครับ ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้าน รวมทั้งท่านเจ้าวาดก็เลยมีดำริว่า จะสร้างเป็นศาลาการประเรียนปูนทั้งหลังเลยนะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ การก่อสร้างนั้นได้รับงบประมาณจากทางสำนักพุทธนะครับสำนักพุทธของจังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้ จริงเท็จแค่ไหนนั้นผมสอบถามจากทางเจ้าอาวาสครับสอบถามจากทางเจ้าอาวาสนะครับ ซึ่งตอนไปขออนุญาตท่านถ่ายทำคลิปนั้น ก็ท่านฉันภัตตาหารเช้าเสร็จพอดีนะครับ ก็เลยคุยกันก็มาทำเติมแล้วก็ มาทำมายังไม่แล้วเสร็จนะครับ ด้านในด้านนอกนั้นมีงานสมโภชอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พ่อจ่าได้ทำสปอร์ตนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้นะครับ โดยทางท่านผู้ใหญ่นะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านนิคมดงบังท่านเดินทางมาติดต่อให้กับผมพ่อจ่าณเมืองเก่านี่ทำสปอร์ตให้ก็ ทำให้แล้วนะครับอืม ก็มีการสมโภชนะครับสมโภชเพื่อหาเงินมาสมทบในการสร้างมา ศาลาการประเรียนนั้นให้แล้วเสร็จนะครับ ซุ้มประตูครับก็จะมีการประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ ด้านบนก็จะมีเป็นรูป นกยูงนะครับ หรือว่านก อะไรก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็มีพญานาคอยู่ทาง ด้านข้างสองข้างนะครับเป็นรูปนกนั้นมีอยู่สองข้างนะครับ ที่ผมจะมาเน้นในเรื่องของ ศาลาการประเรียนครับที่กำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ จากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง พุทธศาสนิกชนครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับที่กดติดตามอาจได้เข้ามาที่ได้เข้ามาชมคลิป วัด นิคมดงบังนะครับ ว่าอยากจะขอเชิญชวนท่านมาร่วมทำบุญร่วมบริจาคนะครับ ร่วมบริจาคได้ที่ วัดนิคมดงบังนะครับ วัดนิคมดงบังตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับให้ท่านมาที่วัดได้เลยนะครับให้มาที่วัดได้เลยผมจะผมจะมีภาพนิ่งอยู่ตอนท้ายๆของของคลิปนะครับ พยายามหยุดดูนะครับหยุดดูแล้วก็จดเอาเบอร์โทร เบอร์โทรนั้นเป็นของท่าน ผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านครับคุณธนวัฒน์นะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนิคมดงบังครับท่านเป็นผู้ผู้ใหญ่บ้านหนุ่มนะครับผู้ใหญ่บ้านหนุ่มแถมรูปหล่ออีกต่างหากนะครับแต่ว่าความหล่อนี่ก็จะน้อยกว่าพ่อจ่าอยู่นิดหนึ่งนะครับ คนเราต้องเข้าข้างตัวเองนะครับก็จะแทรกไปด้วย เมื่อกี้นี้แทรกไปด้วยพระอุโบสถเพราะคือผมชอบพระอุโบสถของของแต่ละวัดนะครับชอบหมดนะครับวัดไหนก็ชอบหมดนะครับ ก็เป็นด้านในนะครับให้ดูสภาพที่กำลังก่อสร้างอยู่ช่างก็ทำงานอยู่ผมก็ต้องขออนุญาตช่างตามระเบียบนะครับตามระเบียบต้องขออนุญาตซะก่อน การเข้าไปถ่ายทำนะครับก็จะมีการ แพนกล้องหรือว่าหมุนกล้องไปเจอด้วยก็ต้องขอโทษขออภัยแต่ไม่ได้เห็นหน้าหรอกครับให้ดูสภาพซะก่อนนะครับว่า กำลังก่อสร้างอยู่แต่ก็ยังรอนะครับยังรอปัจจัยนะครับจาก บรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ร่วมบริจาคคนละเล็กละน้อยนะครับถ้าจะเป็นงบประมาณทางวัดนี่ก็ก็คงไม่มีนะครับถ้าชาวบ้านก็ก็ช่วยอยู่ครับผมครับบางคนก็ช่วยอยู่ก็มีผ้าป่ามีกฐินมาเรื่อยแต่ การสร้างนั้น ต้องใช้งบประมาณตาม สถานะทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับตอนท้ายๆจะมี ภาพนิ่งนะครับเขาให้หยุดดูแล้วก็จดเอาเบอร์โทรของท่านผู้ใหญ่บ้านติดต่อบริจาคได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาน้อยนะครับที่เป็นที่ ประดิษฐานรูป พระพุทธรูปพระพุทธรูป ผมคิดว่าพระพุทธรูปนี้ก็คงจะ เชิญมาจากศาลาการเปรียญหลังเดิมนะครับพอสร้างเสร็จแล้วก็จะอัญเชิญกลับขึ้นไปประดิษฐานนี้ก็คือเป็นลูกนิมิตนะครับลูกนิมิตที่จะทำการ ฝังลงไป บริเวณคิดว่าคงจะฝังลงไปในบริเวณศาลาการประเรียนนั่นแหละครับผมก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นประตูโขงด้าน ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ชัดเจนเพราะว่า ตอนนี้มาถ่ายทำในช่วงบ่ายนะครับก็ พอจากก็จับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ควบออกไปเลยทันทีนะครับขอเรียนเชิญนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ